สวัสดี ทุกคนนะครับผมทศพรเวสสิรินะครับ เรียกอ้นก็ได้นะครับ โดยอาชีพหลักๆ ผมทำบริษัทเกี่ยวกับ สร้างเครื่องจักรอัตโนมัติให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ โดยภาพรวมนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น มาทางสายโปรแกรมเมอร์นะครับ เป็น Developer กันซะส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้น่าคิดว่าน่าจะไปเป็นส่วนเติมเต็มได้นะครับสำหรับ การเรียนในคอร์สนี้นะครับ เพราะว่าคอร์สนี้จะเป็นในส่วนของการใช้ฮาร์ดแวร์ราคาถูกนะครับ ผมเน้นว่าฮาร์ดแวร์ราคาถูกเลยนะครับ เพราะว่าไอตัว ESP 8266 ที่เราจะใช้ในคลาสนี้นะฮะ ตัว IC มันราคา ไม่ถึง100นะครับ หรือถ้าซื้อในบ้านเราก็100กว่าบาทนิดๆนะครับ ซึ่งมันเลยทำให้นะฮะ IoT เหมือนกับเกิด การขับเคลื่อนได้ง่ายขึ้น จริงๆผมว่า Home Automation เท่าที่ผมเห็นมานะครับ เหมือนจะพยายามเริ่มกันมา3-4รุ่น3-4รอบ ตั้งแต่เรื่องของพยายามส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตในสายไฟ 220 โวลต์นะฮะ ก็มีมารอบหนึ่งเพื่อจะทำ Home Automation แต่ก็เหมือนกับก็ชะงักไป แล้วก็มีพยายามที่จะใช้เป็นเรื่องของ Wi-Fi เรื่องของอะไรหลาย ๆ รอบ สุดท้ายผมว่ารอบนี้น่าจะเกิดแล้วล่ะสำหรับ Home Automation ที่หลาย ๆ คนกำลังต้องการกันนะฮะ เพราะว่าเท่าที่ดูคือฮาร์ดแวร์มันถูกแล้ว ก็เหมือนอย่างที่บอกว่า เอ๊ะทำไม IoT อยู่ ๆ ช่วงนี้มันบูมจัง เพราะผมว่ามันเริ่มมีคำที่จะเอามาเรียก คือมาเรียกIoT เริ่มเรียกทุกมีคำให้เรียกละ มีคำให้เรียกขาน มี description ให้เข้าใจกันระดับหนึ่งละ แต่ก็ยังไม่ได้ ผมว่ายังไม่มีใครจำกัดความที่ถูกต้อง100%นะครับ อย่างในเอกสารที่เดี๋ยวผม จะสอน ในส่วนของอบรมเนี่ย ก็จะมีคำจำกัดความบางส่วนที่ทาง IEEE นะครับ IEEE นะฮะได้รวบรวมไว้ IEEE เองยังไม่กล้าจำกัดความ นะฮะใช้คำว่ารวบรวมไว้นะครับ ก็คือจากหลาย ๆ ที่แล้วเอามารวบรวมไว้ เพราะว่ามันกว้าง ภาพมันค่อนข้างกว้าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Smart Plant ต่างๆ เช่น Smart Home นะครับ อะไรนะ Smart Grid นะครับ Smart Home Smart Grid Smart Farm Smart Factory นะครับ Smart Manufacturing นะครับ หลาย ๆ อย่างนะฮะ สำหรับคอร์ส outline วันแรกนะครับ เราก็จะเป็นเรื่องของ Overview IoT ก่อนนะครับ เมื่อสักครู่เราก็ Overview กันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมี Overview ที่เป็น IoT จริง ๆ แล้วล่ะว่าเอ้ยตอนเนี้ย IoT ที่เราเรียกกันเนี่ย ไอ้ข้างนอกเนี่ย เขาทำกันไปถึงไหนละเขามีอะไรกันบ้างแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Tool นะครับของ IoT Tool ของ IoT เนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจว่าจะเป็นแค่ฮาร์ดแวร์ที่อยู่ในมือเรา จริง ๆ มันค่อนข้างกว้างนะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Cloud System แล้วนะครับ Cloud System คืออะไร Cloud System ก็คือ ไอ้ก้อนเมฆนะครับที่มีหน้าที่ติดต่อกับฮาร์ดแวร์ที่มันอยู่บนพื้นโลกเนี่ยนะครับ ก็คือมีหน้าที่ว่าเอ้ย เอาข้อมูลจากพื้นโลกไปเก็บไว้บนก้อนเมฆก่อนนะ แล้วบนพื้นโลกอยากได้ข้อมูลอะไรจากก้อนเมฆก็ดึงลงมานะครับ โดยเราจะต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่สามารถติดต่อสื่อสารระหว่างพื้นโลกกับก้อนเมฆได้นะครับ ก้อนเมฆในที่นี้ของผมหมายถึงเซิร์ฟเวอร์นะฮะเซิร์ฟเวอร์คลาวด์นะครับ ซึ่งเขาก็จะเรียกเป็นก้อนเมฆกันเพื่อให้เข้าใจกันระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ การ use tool IoT นะครับ tool ของ IoT ที่กล่าวถึงนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีเรื่องของ cloud นะครับ มีในส่วนของโอเค อย่างวันนี้เราจะเป็นในลักษณะของ basic กันก่อนง่ายๆ โดยเราจะรันบน ESP 8266 นะครับ ตัว ESP 8266 นี่ก็เป็น tool ตัวหนึ่งนะครับ ตัว tool ของ IoT นะครับ ทีนี้เท่าที่เรารู้จักกันระดับหนึ่งก็คือตัว Arduino ใช่ไหมฮะ Arduino จริง ๆ แล้วตัว ESP 8266 เนี่ยสาเหตุที่มีคนนิยมเยอะ ที่มีคนสนใจกันเยอะพอสมควร เพราะว่าไอ้เจ้า ESP 8266 เนี่ยมัน develop ได้หลายทาง นะครับ เราสามารถใช้ Arduino IDE นะครับ ก็คือตัว IDE ที่ใช้ในการเขียน Arduino เนี่ยหรือ Arduino Platform เนี่ยเขียนแบบ Arduino เลยก็ได้1 tool นะครับ หรือที่มี framework นะครับ ตอนนี้ที่ฮิตกันผมไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงว่าสมิงหรือสวิงหรือสมิมนะครับก็ SWING นะฮะ ก็ออกเสียงเป็นภาษาไทยก็เป็นสมิงแล้วกันนะฮะ ไอตัวสมิง framework ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไปวางบน Eclipse นะครับสำหรับท่านที่ถนัด Eclipse เราสามารถไปวางบน Eclipse หรือเราสามารถที่จะแก้โดยใช้ Notepad แล้วเราเขียน build file ขึ้นมาเพื่อทำ make file เอง แล้ว build ขึ้นมานะครับ ก็ได้นะครับอีกทางหนึ่งนะครับ หรืออีกทางหนึ่งนะครับที่รู้จักกันผมไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงว่า Lua หรือ Lu นะเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าในส่วนของ web developer น่าจะรู้จักพอสมควร เพราะว่ามันเป็นภาษาสคริปต์ นะครับ มันเป็นภาษาสคริปต์ตัวนี้ก็สามารถที่จะ ใช้งานบนไอตัว ESP 8266 ได้ด้วยนะครับ ก็มีอีกตัวหนึ่งไอตัวนี้อาจจะเงียบๆหน่อยคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักก็คือจะเป็นตัว MicroPython นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว SDK ของมันเอง นะครับ ตัว SDK ของมันเองมันปล่อยอยู่เรื่อยๆนะฮะ เราสามารถเข้าไปในส่วนของเว็บที่เป็น community ของ ESP 826 ได้นะครับ มันจะมีเวอร์ชันใหม่ๆมาเรื่อยๆ ตอนนี้ถ้าผมจะไม่ผิดรู้สึกจะเป็น 1.2 หรือ 1.3 แล้วนะครับ ซึ่งพอเป็นเวอร์ชันใหม่ๆ เราสามารถที่จะใช้ AT command เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราใช้เป็นลักษณะของ SDK ที่มันปล่อยมาเรายิงเป็น AT command เข้าไป เพื่อที่จะสั่งมันนะครับ ตัวนี้สำหรับบางคนที่ถนัดเรื่องของการใช้ AT command ก็สามารถใช้ได้นะครับ มันเลยทำให้มองว่ามันหลากหลายพอสมควร เลยทำให้มี developer จากหลายสายเข้ามานะครับ ซึ่งพอไอเป็น IoT เนี่ยตัว IoT เองแล้วมันก็จะเป็นในลักษณะของ เหมือนกับมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว developer ที่มาทางสายเว็บ มาจับ IoT ก็อาจจะใช้ Lua นะครับ มันก็จะสามารถที่จะเขียนได้เลยเป็นสคริปต์แล้วก็ใส่เข้าไปได้นะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ ในส่วนของ Hardware of IoT Basic นะครับ แล้วก็เซนเซอร์นะครับ ตัว IoT เองเนี่ยทำไมต้องมีเซนเซอร์นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเซนเซอร์เนี่ย มันก็จะไม่สามารถที่จะส่งข้อมูลที่เราต้องการขึ้นไปได้นะครับ โลกของ IoT ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมมองว่าถ้าใครอยากทำธุรกิจก็จะเป็นในส่วนของเซนเซอร์ Wi-Fi นั่นเองนะครับ คือถ้าเราทำเซนเซอร์สำเร็จรูปหรือ node สำเร็จรูปที่setting ง่ายๆนะครับ เป็น gadget แยกมานะครับสำหรับคนที่ต้องการ คือมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะคุมทั้งระบบสำหรับ IoT เพราะมันค่อนข้างใหญ่นะครับ มันจะคงจะต้องมีอย่างโอเคทูอาจจะเป็น stakeholder ได้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะใหญ่มี infrastructure แต่ทีนี้ในส่วนของการสร้างธุรกิจ main ย่อยในส่วนของธุรกิจแวดล้อม ไอตัวของเซนเซอร์เองเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะโอเคที่จะไปได้ โดยที่เราไม่ต้องเป็นคนสร้างดีเซนเซอร์ละฮะ จริงๆ เราแค่เอาเซนเซอร์มาแปะติดกับ Wi-Fi แล้วเราก็เขียนโปรแกรมลงไปให้มันใช้งานง่าย หาโปรแกรมอะไรสักอย่างที่ใช้ setting ง่ายแค่นั้นก็พอละ เพราะว่าเซนเซอร์เราไปสร้างเซนเซอร์เราคงสู้จีนไม่ได้ ในส่วนของวันที่ 2 เราก็จะเป็นในเรื่องของ Cloud IoT นะครับ ในตรงนี้เราน่าจะใช้ Cloud ที่เป็น Cloud ฟรีที่มันมีอยู่แล้วนะครับ บางท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะครับ ในส่วนของ ThingSpeak นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะสมัคร Account กันนะครับ คือก็ไม่น่ายากเกินไปนะครับ เพราะว่ามันทำมาให้ใช้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะยิงค่าที่เรารับได้นะครับ จากตัว node MCU ที่เรามีอยู่นะครับ หรือตัว ESP 8266 ตัวเนี้ยขึ้นไปพอดกราฟกันข้างบนนะครับเดี๋ยวเราจะมีใช้จอที่เป็น OLED นะครับ ในการที่จะรับค่าลงมาด้วยนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าตัว ThingSpeak มันรับมันเราต้องยิงขึ้นไปอย่างเดียวหรือเปล่า เรา read ได้ด้วยนะครับ เราสามารถ read ลงมาได้ด้วยนะครับ เราสามารถ read ลงมาได้ แล้วก็จะมีmini project นะครับ เพราะว่า <coughs> เราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เรามาอบรมเราเข้าใจนะครับ เราก็จะทำ mini project เล็ก ๆ กัน ในส่วนของ Internet of Things นะครับ Internet of Things ประกอบหลักๆนะครับ ตามประกอบหลักๆ ก็จะมีในส่วนของ Mbed นะครับ Mbed คืออะไรนะตัว Mbed เนี่ยก็คือเหมือนคอมพิวเตอร์นี่แหละครับ แต่ไม่มีหน้าจอเหมือนคอมพิวเตอร์เลยแต่ไม่มีหน้าจอ เราคิดง่ายๆอย่างเงี้ย คือผมสรุปใจความให้ง่ายๆว่ามันคือคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งที่ไม่มีหน้าจอ เพราะมันมีทั้งแรม มีทั้ง ROM มีทั้งหน่วยประมวลผลอยู่ในตัวนะครับ แต่ทีเนี้ยข้อดีของมันคือมันทนอึดถึกระดับหนึ่ง เพราะว่ามันก็ฝังอยู่ในหลาย ๆ อย่าง แม้แต่หน้ารถของท่านที่เป็นตัว ECU นะครับ ที่ในรถที่ขับมาเนี่ย ในนั้นก็มี Mbed อยู่นะครับ มันจะทำหน้าที่ในการประมวลผลนะครับต่างๆ ที่เรากำหนดไว้ มันก็จะทำไมมันเกี่ยวข้องกับ Internet of Things ก็อย่างที่บอก Internet of Things ต้องมีเซ็นเซอร์ ดังนั้นเซ็นเซอร์มันจะส่งค่าจากตัวมันเองออกมาเลยไม่ได้ มันจะต้องมี Mbed มาตัวหนึ่งเพื่ออ่านค่าจากเซ็นเซอร์ แล้วประมวลผลให้เป็นภาษาที่เราเข้าใจ นะฮะเพื่อจะคุยกับมันได้ แล้วก็ส่งขึ้นคลาวด์หรือส่งไปประมวลผลต่างๆนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของคลาวด์นะครับ IoT ทุกรูปเวลาเรา search อินเทอร์เน็ตเราเห็นแล้วล่ะมีก้อนเมฆแน่ๆนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันจะโดนยิงไปเก็บไว้บนก้อนเมฆ นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคน สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ เพื่อที่จะให้ผู้เกี่ยวข้องไม่ใช่ทุกคนเพื่อผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ เพื่อที่จะให้ node ต่างๆ node ต่างๆ ที่เป็น node เซนเซอร์ทั่ว ๆ ไป ยิงค่าขึ้นไปบอกมันได้ ในส่วนของ smart grid ก็คือมันจะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงค่อนข้างครบ ผมเลยยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ มันก็จะมีรถคันหนึ่งปกติคนวิ่งไปต่างจังหวัด นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีหลอดไฟเป็นแถวตอนกลางคืนเนาะแล้วมันก็จะเปิดทิ้งไว้อย่างนั้นตลอด ทั้งที่บางทีเนี่ยไม่มีรถวิ่งผ่าน ตรงนั้นมันก็จะเกิดทำให้เกิดการสูญเสียของพลังงานโดยสิ้นเชิงใช่ไหมครับเพราะไม่มีรถวิ่งผ่านจะเปิดไว้ทำไมเป็นไฟถนนด้วยนะฮะโอเค ถ้าเป็นย่านชุมชนก็โอเคหน่อย แต่ถ้าเป็นไฟถนนทั่วไปไกลๆมันก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปิดใช่ไหมฮะ ในเรื่องของ smart grid อาจจะเอาในเรื่องของกล้องหรือเซ็นเซอร์อะไรก็ตามนะฮะมาจับว่าเฮ้ยรถมาแล้ว ไอ้หลอดไฟที่อยู่ข้างหน้าก็เตรียมตัวเปิดรอ พอรถวิ่งผ่านไปหมดไม่มีรถแล้วก็ปิด ไฟมันก็จะโดนเปิดปิดตามการใช้งานจริง พอมันโดนเปิดปิดตามการใช้งานจริง มันก็จะทำให้เกิดการลดการสูญเสียพลังงานได้ ก็ตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มของ Smart Grid ก็คือจะเป็น Smart Platform นี่แหละ เมื่อกี้ที่อธิบายไปมันก็จะควบรวมถึงเซนเซอร์แล้วนะครับ เซนเซอร์นะครับ Embed Cloud พวกนี้มันจะมาด้วยกัน เมื่อมาด้วยกันก็จะเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า M2M นะครับ ก็คือ Machine to Machine นะครับ M2M M2M ไม่ใช่นักร้องออสเตรเลีย สองคนนะฮะ ทันไหม ต้องรุ่นผมเนาะ <laughs> มาเตอร์อึ่งทัน <laughs> โอเค M2M นะครับ ก็คือ Machine to Machine นั่นเอง หมายถึงว่าขั้นตอนนี้ไม่มีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง เหมือน Smart Grid ที่ผมยกตัวอย่างไว้ในเอกสาร ใช่ไหมฮะ ขั้นตอนนี้ไม่มีคนมาเกี่ยวข้องเลย วิ่งไปเซ็นเซอร์อ่านค่า ยิงขึ้นไป ยิงกลับ ปิดไฟ ทุกอย่าง Machine ทำหมดเลย นะครับ ต่อไปเราจะเป็นง่อยกันแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ทั้งหมดรวมเรียกเป็น Smart Platform นะครับผม ทั้งหมดก็จะโดนรวมเรียกเป็น Smart Platform ทีนี้ เป็นไปได้ไหมที่เราคนเดียวนะครับ หรือเราบริษัทเดียวจะทำ Smart Platform ทั้งหมด นั่นคือสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ขายไก่อย่างเมื่อสักครู่นะฮะ ทีนี้สิ่งที่จะทำทางคือโอเคครับในมุมนี้เราอบรม2วันนี้มันจะมีการแทรกในส่วนของการวิธีการเอาไปทำธุรกิจด้วยนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์หลักของ Software Park ต้องการสร้างผู้ประกอบการนะครับ สิ่งที่เราจะทำได้คือแยก นะครับ ทำเป็น gadget เอา ขายเป็นอุปกรณ์เล็กๆนะครับ ขายเป็นอุปกรณ์เล็กๆแทน เอา Wi-Fi ไปติดกับอะไรสักอย่างเพื่อให้ดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หรือส่งข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เช่นง่ายๆ อย่างตอนนี้ผมก็พยายามทำอยู่ แล้วก็มีอีกทีมหนึ่งก็ทำอยู่เหมือนกันหลาย ๆ ทีม เราเอา Wi-Fi มาจูนมาแฮกรีโมทแอร์รีโมททีวี เราก็สามารถสั่งเปิดปิดแอร์ทีวีพัดลมตู้เย็นโดยใช้รีโมทได้ฮะเพราะว่าพวกนี้มันเป็น IR ใช่ไหมครับ เราก็จะแฮกมาแล้วก็ยิงเปิดมันได้ แล้วก็สั่งจากเน็ตได้ อยากก่อนเข้าบ้านเราเปิดแอร์รอไว้ก่อน เราเป็นคนขี้ร้อนมากลงจากรถแป๊บเดียวไม่ได้แล้วฉันร้อนมานั่งเปิดแอร์รอให้เย็นอีกไม่ไหวเปิดทิ้งไว้ก่อนเลย แล้วค่อยเข้าบ้านเย็นเลย ก็ทำได้นะครับ ตอนการทำงานหลักๆของตัว Internet of Things ก็คือจะเป็นในเรื่องของ Network นะครับ Application Network นะครับ และเรื่องของการ Sending นะครับ ตรงนี้จะเป็น Architecture แบบกว้างๆ หยาบๆ นะครับ ซึ่งจะเหมาะกับผู้บริหารนะครับ ระดับหนึ่งว่า ภาพรวมของตัว Internet of Things ที่เป็นลักษณะของ Framework เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะสามารถใช้ได้ใน หลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว consumer equipment นะครับ Factory Management นะครับ Retail Store นะครับ Application Developer มีอะไร Public Transport นะครับ ก็คืออย่างที่บอกพวกนี้จะเป็นแพลตฟอร์ม เราจะเอาไปจับกับอะไรแค่นั้นเอง จะไปจับกับโลจิสติกนะครับ จะไปจับกับโรงพยาบาล จะไปจับกับอะไร โอเค เคสโรงพยาบาลผมมีตัวอย่างนิดนึง ก็คือในส่วนของคนแก่หรือผู้ป่วย จะมีล็อกเก็ตให้นะครับ จะมีล็อกเก็ตให้แขวน เมื่อเกิดการเจ็บป่วยฉุกเฉิน สามารถกดล็อกเก็ตเพื่อแจ้งได้ หรือถ้าฉุกเฉินมากๆ ในกรณีที่หกล้มล็อกเก็ตจะแจ้งตัวเอง ว่าตอนนี้ผู้ป่วยอยู่จุดนี้ กำลังต้องการความช่วยเหลือนะครับกำลังต้องการความช่วยเหลือ เมื่อล็อกเก็ตแจ้งทางโรงพยาบาลก็จะสามารถส่งรถเข้ามาช่วยเหลือได้ทันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนี่จะเป็นเคสตัวอย่างว่าลักษณะของ Ecosystem ของ M2M เป็นยังไงนะครับ ตัว Ecosystem ของ M2M อย่างที่ผมได้แจ้งมาอยู่แล้วว่ามันจะเป็นเรื่องของ Machine to Machine นี่แหละ ให้ Machine มันคุยกันเองนะครับ